สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำการ เปลี่ยนยางเจ้า Phantom สองร้อย นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนซีลโช้คอัดน้ำมันใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับก็ถึงคราวต้องเปลี่ยนยางนะครับแตกแล้วครับหมดสภาพแล้ว ยางแข็งเป๊กเลยครับกรอบแล้ว อันนี้ก็ ดี ไอ วาย นะครับตัวดันกระเป๋า นะครับเดี๋ยววันนี้ก็พอดีมันหยุดนะครับก็เลยว่าง เดี๋ยวถอดเปลี่ยนยางนะครับยางก็ซื้อมาแล้วนะครับตอนนี้พันห้านะครับ ยี่ห้อดูโล โอเคครับเดี๋ยวเราจะถอดไปแล้วเราก็จะไปล้างถอดยางรถยนต์นะ ไปให้เขาเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่เองนะโอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอา ยางมาเปลี่ยนที่ร้าน เอาไปร้านยางรถยนต์นะครับก็ใส่เรียบร้อยนะครับค่าใส่หกสิบบาทนะยางลายสวยนะครับ ลองลึก ยี่ห้อดูโลนะครับ เนี่ยครับ ลาซาด้า Shopee เยอะเลยครับ ขนาดยางก็เป็น หนึ่งสามศูนย์เก้าสิบสิบห้านะครับ ยางปีสองพันยี่สิบสอง เขียวเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปจับใส่เลยรถกันเลย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไหลลื่นนะ โอ้ถึงกับหอบกินเลยนะครับ อันนี้ ทำเองนะครับ แล้วก็ยกไปร้านยางนะครับ ให้เขาเปลี่ยนให้นะฮะ อันไหนทำได้ก็ทำเองนะครับ เพราะว่าจะได้ประหยัดงบไปเยอะนะฮะ โอเคครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย